เยอะ
เสีย
สวย สวย สวย
นี่ไม่ให้ขาเบาเลยบ่
เออ
ไกลว่ะ
1-3
เออ ฝัง ฝัง ลูกนี่โคตรฝัง
เดี๋ยวนี้
ได้ ได้ เดี๋ยวเกี่ยวให้ ที่หนึ่ง
ไปไว้เด้อ
ไปเราเอง เสีย ไป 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 ไป
ตอนเสาปิง
เฮ้ย
เดี๋ยวเสียไปนั่นแหละ เอาไว้นะ ขึ้นรถ เออ
เอาไป
ไป มาเนี่ย ไปหน้าเลยเพื่อน
เกี่ยว เข้าปาก
ไอ้
เข้าปากครึ่งก่อน
ไปหรอ
ไปดู
นี่ก็หลายๆ กัน
วุ่นวายน้องเราอ่ะ มันก็มีการเชื่อมหาเพื่อนอะไรกัน
เหนียน
ไป
เดี๋ยวมึงนับเท่าไหร่ก่อนแต้มว่าหันเนี่ย 3-4 3-4 หาแล้ว
หาเอ้ย กูเลย
ว่าหัน 2-5 กับ 3-5 4-5 นี่ลูก
ลงสี่แหม เออ
ไกลๆ
เอา เอา มีออกมาเลย
หาแล้ว
ไป
บอกละ เดี๋ยวเอานะ ม่วนดีว่ะ
โอ้ ก้มต่ำ ไม่เหลืออะไรแล้วครับ
เฮ้ย ตกครับ
เป็นแม็กซ์ที่สนิทใช่ปะ
เบิดแห้งเลย
ก็
เดี๋ยวเนี่ย อันนี้เกี่ยวให้มา เอานี่เด้อ บ่ บ่
มาทางกู มาทางกู เอ็ม เอ็ม เข้าคือกัน
ฮะ ขาซ้าย ขาซ้าย
นี่ มั่วนี่ ปล่อยมันยิงทางเดียวนะ ไม่ตลกครับ แค่นี้มาได้เลยพ่อ
เดี๋ยวทางเดียวอ่ะ
เออ
7-6
อยู่บอลนะครับ
ไป นี่เลย
ย่อยแล้ว
ตั้งยาวป่ะ มีไหม
นี่ครับ เรามาเตะโชว์นะครับ
เขาเดียว
การเตะที่ถูกวิธีครับ โอ้โห
เสือใส่ เขาก็มาเสือใส่ก็เป็นเลย
ส่งไว้ครับเนี่ย
นั่น